คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ มีคำหยาบที่รุนแรง เนื้อหาในคลิปผิดบ้าง ถูกบ้าง อาจจะทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกแย่ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกความฮาเท่านั้น จงจำเอาไว้ ทั้งฉันและทุกๆคน จะคอยดูซีรีส์เจ้าอยู่เสมอ และจงจำเอาไว้ ในจักรวาลซึบุเรยะมีเพียงนายคนเดียวเท่านั้น
ครับ งั้นผมไปละ
Blue Bubble ชมรมคนรักฮีโร่วันนี้ขอเสนอ สาระน่ารู้ Episode Zero การเฉลิมฉลองของอุลตร้าแมนซีโร่ ย้อนกลับไปในปี 2009 ซูบุริยาโปรดักชั่นผู้สร้างสรรค์ผลงานภาพยนตร์ซีรีส์อุลตร้าแมนมาอย่างยาวนาน ได้นำเสนอภาพยนตร์สุดยิ่งใหญ่เปรียบเสมือนก้าวต่อไปอันยิ่งใหญ่ของเหล่ายอดมนุษย์อุลตร้าแมน ภาพยนตร์เรื่องนั้นก็คืออุลตร้ากาแล็กซี่ The Movie กำเนิดอุลตร้าแมนซีโร่ว่ากันด้วยเรื่องของอุลตร้าแมนเบเรียผู้ชั่วร้ายได้กลับมาแก้แค้นเหล่านักรบอุลตร้าชาวดาว M78 และมีแผนจะปลุกสัตว์ประหลาดนับพันตัวเพื่อใช้เป็นกองทัพสัตว์ประหลาดเพื่อยึดครองจักรวาลทั้งเนื้อเรื่องมีความเข้มข้นและคิวบูที่ดุเดือดภาพยนตร์เรื่องนี้จึงเปรียบเสมือนศึกยอดมนุษย์ของอาจารย์อุจิยามะมาโมรุที่เป็นเวอร์ชั่นคนแสดงที่เป็นการเล่าเรื่องการต่อสู้ของเหล่านักรบอุลตร้าที่เกิดขึ้นในห้วงอวกาศอันไกลโพ้นแบบเดือดดาลไปทั่วจักรวาลสร้างความสนุกสนานและประทับใจต่อเหล่าแฟนคลับซีรีส์อุลตร้าแมนเป็นอย่างมากและที่สำคัญภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นการเปิดตัวเป็นทางการของอุลตร้าแมนสุดฮิตตลอดกาลมาจนถึงปัจจุบันนี้ที่ไม่มีใครอยากจะเทียบเทียมเขาได้อีกแล้วก็คืออุลตร้าแมนซีโร่ด้วยกระแสความดังรุนแรงจนถึงขีดสุดจึงทำให้อุลตร้าแมนซีโร่มีการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างด้วยการมีอายุครบของเขาฉลองครบรอบ1ปีอุลตร้าแมนซีโร่ในปี 2010 กับตอนพิเศษที่มีชื่อว่าอุลตร้ากาแล็กซี่อุลตร้าแมนซีโร่ปะทะดาร์คลอร์ดซีโร่เมื่ออุลตร้าแมนซีโร่ต้องเผชิญหน้ากับหุ่นยนต์ปริศนาที่มีความสามารถในการต่อสู้ร้ายกาจทัดเทียมกับเขาที่มีชื่อว่าดาร์คลอร์ดซีโร่ในเรื่องนี้เป็นตอนพิเศษจะเป็นปฐมบทแค่อุ่นเครื่องเท่านั้นก่อนที่จะเข้าสู่ The Movie เรื่องต่อไปของซีโร่โดย The Movie ต่อไปของซีโร่นั่นก็คืออุลตร้าแมนซีโร่ The Movie เบเลียวจักรพรรดิทมิฬยังคงอยู่ในการเฉลิมฉลองครบรอบ1ปีของอุลตร้าแมนซีโร่อยู่เช่นเคยโดย The Movie นี้จะมีเนื้อเรื่องที่อยู่ว่าวันหนึ่งดาว M78 ถูกโจมตีจากดาร์คลอร์ดทั้ง3ตัวอันเป็นการส่งสารท้ารบจากใครบางคนเพื่อไขความจริงนี้อุลตร้าแมนซีโร่จึงอาสาที่จะเดินทางไปต่างจักรวาลทำให้เขาคนนั้นต้องเข้าไปพัวพันกับการต่อสู้ครั้งที่ยิ่งใหญ่ผู้ช่วยเจ้าหญิงเอเมเลนาจากอุลตร้าแมนเบเลียวที่รอดตายจากศึกครั้งก่อนและหมายจะกลับมาแก้แค้นชาวดาว M78 อีกครั้งโดยจะสูบพลังของดาวเอเมรันเพื่อสร้างกองทัพดาร์คลอร์ดจำนวนมหาศาลภาพยนตร์เรื่องนี้จัดเป็นว่ามีเนื้อหาที่ดีที่สุดของอุลตร้าแมนซีโร่อัดแน่นไปด้วยกิมมิคต่างๆและโมเมนต์เท่ๆที่ไม่เคยมีอุลตร้าแมนโลกไหนทำมาก่อนเช่นการประจนภัยยังไปต่างจักรวาลการขยายขอบเขตการเดินทางของอุลตร้าแมนยิ่งขึ้นการได้เพื่อนพ้องที่ร่วมสู้กันอย่างมิลเลอร์ไนท์กูเลนไฟเยอร์และแจนบอกการปกป้องเจ้าหญิงเอเมนาเหมือนในนิทานการได้รับพลังยิ่งใหญ่จากอุลตร้าแมนโนอา และกลายเป็นทำให้ซีโร่อัปเกรด Ultimate Zero ที่สำคัญเพื่อนทั้ง 3 คนของซีโร่นั้นยังได้รับต้นแบบมาจากฮีโร่ในอดีตของซูริยาด้วย เช่นอย่างมิลเลอร์ไนท์ได้ต้นแบบมาจากมิลเลอร์แมนที่บ้านเรารู้จักกันว่ายอดมนุษย์เงาอภินิหารกูเรนไฟเออร์ได้รับต้นแบบมาจากไฟเออร์แมนที่บ้านเราจะรู้จักกันชื่อว่ายอดมนุษย์ตาไฟแจนบอกก็ได้รับต้นแบบมาจากยอดมนุษย์จัมโบเอนั่นเองและเมื่อทั้ง 4 คนนี้กำจัดอุลตร้าแมนเบเรียลได้อย่างสำเร็จทั้ง 4 คนจึงได้ออกเดินทางไปเพื่อขจัดภัยร้ายต่างๆในจักรวาลอื่นในชื่อกลุ่มว่า Ultimate Force Zero อันเป็นการปิดฉากเรื่องราวของอุลตร้าแมนซีโร่ใน The Movie เบเรียลจักรพรรดิทมิฬไป แต่ว่าการต่อสู้ของอุลตร้าแมนซีโร่นั้นยังคงดำเนินต่อไปไม่มีวันจบสิ้นและเข้าสู่ปีที่ 2 การเฉลิมฉลองครบรอบ 2 ปีอุลตร้าแมนซีโร่ในปี 2011 กับตอนพิเศษอุลตร้าแมนซีโร่ Killer the Beast Star เป็นตอนพิเศษที่พวกซีโร่ต้องไปช่วยเจ้าหญิงเอเมเรนาอีกแล้ว จากการคุกคามของเทหวัตถุลึกลับ ครั้งนี้ซีโร่ต้องเผชิญหน้ากับแจนคิลเลอร์หุ่นยนต์ที่สร้างจากข้อมูลของแจนบอกโดยบีสตาร์ในตอนท้ายแจนคิลเลอร์ก็กลายเป็นพรรคพวกของอุลตร้าแมนซีโร่และเป็นสมญานามใหม่เป็นแจนไนและร่วมออกเดินทางไปกับอุลตร้าแมนซีโร่ในการปกป้องจักรวาลอีกครั้ง ซึ่งแจนไนก็ได้รับต้นแบบมาจากจัมโบ้ไนนั่นเอง และตอนพิเศษนั้นเป็นเพียงแค่ปฐมบทเป็นแค่จุดเริ่มต้นของอุลตร้าแมนซีโร่ซึ่งการต่อสู้ครั้งใหม่ก็กำลังรอเขาอยู่ ในภาพยนตร์อุลตร้าแมนซาก้ายังคงเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 2 ปีอุลตร้าแมนซีโร่แบบต่อเนื่องแบบแท้จริง ซึ่งคราวนี้ซีโร่ต้องเข้ามารวบรวมพลังกับอุลตร้าแมนคอสมอสและไดนาเพื่อต่อกรกับไฮเปอร์เซตอนที่สร้างโดยมนุษย์ดาวแบทโดยไร้ซึ่งวี่แววของกลุ่ม Ultimate Force Zero ที่เรารู้จักกัน และด้วยความที่บทอวยและเป็น fan service แบบสุดๆ จนถึงขีดสุด จึงทำให้ซีโร่คอสมอสและอุลตร้าแมนไดนารวบรวมพลังกัน จนกำเนิดเป็นนักรบแห่งแสงคนใหม่สุดแกร่ง ที่มีเสียงเป็นซีโร่เป็น main หลักก็คืออุลตร้าแมนซาก้าและเอาชนะไฮเปอร์เซตอนได้แบบง่ายๆ และมนุษย์ดาแบทในที่สุดแต่ถึงอย่างนั้นการต่อสู้ของอุลตร้าแมนซีโร่ก็ยังคงดำเนินต่อไป อย่างที่ไม่มีวันที่สิ้นสุด และไม่มีวันหยุดพัก จึงทำให้เขาเข้าสู่การเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปีอุลตร้าแมนซีโร่ต่อมาในปี 2012 ในมินิซีรีส์อย่างอุลตร้าซีโร่ไฟโดยมีการสร้างถึง 2 สั้นกันเลยทีเดียว รวมจำนวนตอนทั้งหมดทั้งสิ้น 23 ตอน ความยาวตอนละ 5 นาทีกันเลยทีเดียว ลากยาวจนถึงปี 2013 ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปีอย่างยาวนาน และด้วยความที่บทอวยและเป็น fan service สุดๆ จนถึงขีดสุดอีกแล้วทำให้มินิซีรีส์อุลตร้าซีโร่ไฟนั้น ได้มีการปรากฏตัวร่างใหม่ของอุลตร้าแมนซีโร่ถึง 3 ร่าง ได้แก่ร่างที่ 1 สตองโคโรนาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลัง 2 ลูน่ามิราเคิลที่ถนัดการใช้พลังจิต และสุดท้ายชายนิ่งอุลตร้าแมนซีโร่ร่างอภิมหาเทพของซีโร่แต่ด้วยความที่เป็นบท fan service สุดๆ และบทอวยจนถึงขีดสุด จึงทำให้แก๊ง Ultimate Force Zero มีบทบาทความสำคัญในการช่วยซีโร่ต่อสู้กับกลุ่มดักเนตไฟอย่างห้าวหาญพยายามเข้าเหล่าผู้กล้า Ultimate Force Zero และเท่านั้นแหละยังไม่พอมินิซีรีส์ชุดนี้ยังเป็นการปลุกผีเบเลียวที่ตายห่าไปในเมื่อปี 2010 ให้กลับมาโลดแล่นในจักรวาลอุลตร้าแมนอีกครั้ง อีกแล้วหรือนี่ ถ้าไม่ fan service สุดๆ fan service ขนาดนี้ การเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปี ควบ 4 ปีของอุลตร้าแมนซีโร่คงไม่ยิ่งใหญ่สาใจแน่นอน และหลังจากนั้นก็เวลาผ่านไปจนถึงปี 2015 แต่ว่าในปี 2014 นะยังไม่มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 5 ปีของอุลตร้าแมนซีโร่ที่จะเกิดขึ้น เพราะเป็นช่วงเวลาที่ซีรีส์อุลตร้าแมนกิงกะเอสออกอากาศฉายนั่นเอง และในที่สุดก็ได้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 5 ปีอุลตร้าแมนซีโร่อีกแล้ว แบบย้อนหลังให้อย่างยิ่งใหญ่ สมศักดิ์ศรีและเป็นเกียรติในภาพยนตร์อุลตร้าแมนกิงกะเอส The Movie 10 นักรบประจันบาน โดยอุลตร้าแมนซีโร่มีบทบาทรับเชิญในภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่พอเขาปรากฏตัวเท่านั้นแหละ บทบาทของเขาก็ไม่ได้เป็นแค่แขกรับเชิญอีกต่อไป เขาได้นำของเล่นใหม่มามอบให้กิงกะเพื่อใช้รวมร่างกับวิกตอรี่ในการแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์อุลตร้าแมนคนใหม่ที่แกร่งที่สุดในจักรวาลอุลตร้าแมนณตอนนั้น นั่นก็คือกิงกะวิกตอรี่และเท่านั้นแหละยังไม่พอการเฉลิมฉลองครบรอบ 5 ปีย้อนหลังของอุลตร้าแมนซีโร่จึงมีซีนแอคชั่นสุดดูเดือดจัดเต็มแบบว่าไม่เคยเฉลิมฉลองครบรอบแบบนี้ใครมาก่อน เป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ของ Shining อุลตร้าแมนซีโร่กับอุลตร้าแมนเบเลียวเน้นย้ำว่าของเก๊นะ เพื่อปกป้องในจักรวาลนี้ไว้ และในที่สุดในปี 2015 ก็ได้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 6 ปีอุลตร้าแมนซีโร่อย่างยิ่งใหญ่ในซีรีส์อุลตร้าแมน X ตอนที่ 5 โดยคราวนี้ซีโร่ได้รับบทนำในตอนนี้แทนอุลตร้าแมน X และด้วยความเสียสละของอุลตร้าแมนซีโร่ทำให้อุลตร้าแมน X ได้รับของเล่นใหม่ที่อัดแน่นไปด้วยพลังอันมหาศาลของอุลตร้าแมนซีโร่จึงทำให้อุลตร้าแมน X สามารถใช้ Ultimate Aegis ได้จนถึงขีดสุดและต่อมาในปี 2016 ก็ได้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 7 ปีอุลตร้าแมนซีโร่อย่างยิ่งใหญ่อีกครั้งในภาพยนตร์อุลตร้าแมน X The Movie และอุลตร้าแมนซีโร่ก็ได้กลับมารับเชิญอีกครั้งให้ชาวโลกชาวอุลตร้าได้หายคิดถึงกันอีกครั้งหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน จนกระทั่งในที่สุดก็มาถึงปี 2017 อันเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอุลตร้าแมนซีโร่นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 8 ปีอุลตร้าแมนซีโร่จึงเป็นหน้าที่อันยิ่งใหญ่ต้องกลับมาทำหน้าที่โชว์ผลงานเฉลิมฉลองครบรอบ 8 ปีอุลตร้าแมนซีโร่ให้ยิ่งใหญ่จนถึงขีดสุด โดยเริ่มจากการอุ่นเครื่องในรับเชิญภาพยนตร์อุลตร้าแมนออฟ The Movie ในตอนต้นเรื่องก็ได้ออกมาช่วยอุลตร้าแมนออฟต่อสู้กับกาแล็กตรอนอย่างยิ่งใหญ่และกอบกู้โลกเอาไว้ได้ และหลังจากนั้นอุลตร้าแมนซีโร่ก็ได้มีซีรีส์เป็นของตัวเองในที่สุดอันเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 8 ปีที่แท้จริงอุลตร้าแมนซีโร่ phase ที่ 1 ในซีรีส์ของตัวเองอุลตร้าแมนซีโร่ The Chronicle ซึ่งเนื้อหาของซีรีส์นี้จะเป็นการนำเอา footage เก่าๆ มาตัดแปะที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ของอุลตร้าแมนซีโร่ตั้งแต่กำเนิดอุลตร้าแมนซีโร่จนถึงซีรีส์อุลตร้าแมนในยุค New Generation มาตัดแปะและเรียบเรียงใหม่ให้คนดูซ้ำอีกครั้ง แต่ที่พิเศษไปกว่านั้น ในซีรีส์นี้ยังมีการเฉลิมฉลองครบรอบ 8 ปีอุลตร้าแมนซีโร่ phase ที่ 2 ซึ่งในมินิซีรีส์อุลตร้าไฟออฟในมินิซีรีส์เรื่องนี้อุลตร้าเซเว่นก็ได้มอบของเล่นใหม่ที่ทำให้ออฟสามารถใช้พลังงานของซีโร่ได้อย่างสมบูรณ์แบบจนถึงขีดสุดในร่างที่มีชื่อว่าเอมิเลียมสแลกเกอร์นั่นเอง และในปี 2017 เช่นเดียวกันก็ได้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 8 ปีอุลตร้าแมนซีโร่ที่แท้จริงของแท้จริง ในซีรีส์อุลตร้าแมนจีดหรือที่ชาวโลกเรียกกันว่าซีรีส์อุลตร้าแมนซีโร่ภาคบุตรแห่งเบเลียวโดยมีอุลตร้าแมนซีโร่จะกลับมาเป็นรับบทเป็นตัวเอกตั้งแต่ตอนที่ 3 เป็นต้นไปจนถึงตอนอวสานแต่ด้วยความที่บทอวยและเป็น fan service สุดๆจนถึงขีดสุดจึงทำให้อุลตร้าแมนซีโร่ได้รับพลังอันยิ่งใหญ่จากอุลตร้าแมนฮิคาริและมีของเล่นใหม่อย่าง New Generation Capsule จนกลายเป็นอุลตร้าแมนซีโร่บียอนร่างใหม่สุดเทพอภิมหาเทพของซีโร่
ฉันไม่มีขีดจำกัดหรอก
และในตอนท้ายเรื่องอุลตร้าแมนเบเลียวก็ได้ตายห่าลงไปในที่สุดแต่การต่อสู้ของอุลตร้าแมนซีโร่ยังไม่มีวันที่สิ้นสุดและได้ดำเนินต่อไปอย่างไม่มีวันหยุดพักจนถึงมาจุดนี้ท่านผู้ชมก็คงสงสัยแล้วว่าหน่วย Ultimate Force Zero หายไปไหนนั่นน่ะดิหายไปไหนเรียกได้ว่าซีโร่ดังแล้วแยกวงอยากเป็นศิลปินเดี่ยวอยากดังหรือไม่ซึ่งมันไม่ใช่คำตอบในตอนนี้และอีกไม่นานก็กระจ่างออกมาในปี 2018 ในการเฉลิมฉลองครบรอบ 9 ปีอุลตร้าแมนซีโร่ในภาพยนตร์อุลตร้าแมนจีด The Movie ได้ให้คำตอบว่าหน่วย Ultimate Force Zero ยังมีชีวิตอยู่ครบทุกคนและกลับมารับเชิญในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะแต่ด้วยความที่เฉลิมฉลองครบรอบ 9 ปีอุลตร้าแมนซีโร่ยังคงอยู่ในเรื่องนี้อุลตร้าแมนซีโร่จึงมีบทบาทที่สำคัญเป็นอย่างมากในการเป็นผู้นำอุลตร้าแมนจีดและออฟในการต่อสู้เพื่อปกป้องมนุษยชาติอีกครั้งให้ชาวโลกได้หายคิดถึงกันและแล้วก็มาถึงในปี 2019 ที่ถือกำเนิดขึ้นมาบนพิภพนี้จึงได้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีอุลตร้าแมนซีโร่อย่างยิ่งใหญ่กับการเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีของอุลตร้าแมนซีโร่ซึ่งเป็นการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ยาวนานจนถึงปี 2020 กันเลยทีเดียวโดยเริ่มจากมินิซีรีส์อุลตร้ากาแล็กซี่ไฟท์ New Generation อันเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีอุลตร้าแมนซีโร่ phase ที่ 1 โดยมีเนื้อเรื่องว่าซีโร่พลาดท่าจากการปกป้องอุลตร้าวูแมนกีโจจากอุลตร้าดาร์คคิลเลอร์และได้ถูกจับตัวไปและทำให้อุลตร้าแมน New Generation ต้องรวมพลังกันเพื่อไปช่วยอุลตร้าแมนซีโร่ออกมาโดยอุลตร้าแมนทุกคนของ New Generation ก็ได้ต่างนึกคิดในวีรกรรมต่างๆของอุลตร้าแมนซีโร่อย่างสุดแสนซาบซึ้งประทับใจและสรรเสริญอุลตร้าแมนซีโร่เพราะซีโร่นั้นคือที่พึ่งสำคัญเป็นความหวังสุดท้ายเป็นแสงสว่างที่คอยชี้นำทางให้เหล่า New Generation และในที่สุดซีโร่ก็ได้แปลงร่างเป็นอุลตร้าแมนซีโร่บียอน
ฉันไม่มีขีดจำกัดหรอก
เข้าต่อสู้กับดักเนตซีโร่ให้ชาวโลกได้หายคิดถึงกันทำให้จักรวาลนี้ต้องต่างจดจำในวีรกรรมของซีโร่กันอีกต่อไปและต่อมาก็มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีอุลตร้าแมนซีโร่ phase ที่ 2 ในซีรีส์อุลตร้าแมนไทกะตอนที่ 23 ซึ่งอุลตร้าแมนซีโร่ที่หายไปอย่างยาวนานก็ได้ปรากฏตัวอีกครั้งให้หายคิดถึงและเข้าต่อสู้กับอุลตร้าแมนโทเรเกียกับอุลตร้าแมนเบเลียวตัวปลอมอย่างยิ่งใหญ่โดยมีอนาคตของมนุษยชาติเป็นเดิมพันและหลังจากที่ได้รับคำเชิญในซีรีส์อุลตร้าแมนไทกะไปแล้วก็ได้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีอุลตร้าแมนซีโร่ phase ที่ 3 ในปี 2020 กันอีกด้วยซึ่งต่อเนื่องมาจากปี 2019 ในซีรีส์อุลตร้าแมนซีโร่ภาคใหม่นั่นก็คืออุลตร้าแมนครอนิเคิลซีโร่แอนด์จีดอุลตร้าแมนซีโร่ก็ได้มาปรากฏตัวให้ชาวโลกได้หายคิดถึงกันอีกแล้วในเวอร์ชั่นใหม่สวมผ้าคลุมและเป็นโกแห่งโรงเรียนบียอนห้องปี 20,000 และได้นำ footage เก่าที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ของอุลตร้าแมนซีโร่กับจีดมาตัดแปะและเรียบเรียงใหม่ให้เราได้ดูกันและจดจำซึมซับเข้าไปในหัวใจของประชาชนกันอีกรอบอันเป็นเรื่องราวปัจจุบันในขณะนี้เองของซีโร่และต่อไปในอนาคตอันไกลนี้ก็จะได้พบการเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีที่แท้จริง ของแท้จริง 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 และของแท้จริงของอุลตร้าแมนซีโร่ในซีรีส์ใหม่อุลตร้าแมนแซดโดยอุลตร้าแมนซีโร่จะกลับมาให้ชาวโลกได้หายคิดถึงกันอีกครั้ง โดยเป็นอาจารย์ของอุลตร้าแมนคนใหม่อุลตร้าแมนแซดนั่นเอง และในตอนนี้เราก็ได้มีฉากเปิดของซีรีส์เรื่องนี้หลุดออกมา ไม่เคยมีการเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ซึ่งท่านผู้ชมจะได้รับชมเพียงที่นี้เท่านั้น ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย ว่าซีรีส์เรื่องนี้คือซีรีส์เรื่องอะไร การกลับมาของอุลตร้าแมนซีโร่ และหวังว่าเพื่อนชาวฮีโร่ทุกคนจะถูกใจคลิปนี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 10 ปีอุลตร้าแมนซีโร่ภาคพิเศษ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์ไปให้ต่างจักรวาลได้รู้ว่ายังมีช่องนี้อยู่ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา การกดไลค์กดแชร์ของท่านจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเรา Blue Bubble ในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆกันต่อไป ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยกันด้วยนะครับและในวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย